ขอบคุณมากเลยฮะทั้งด้านหน้าด้านหลังแล้วก็ทางขวามือของผมนะครับเอ็มประจวบนะฮะขอบคุณมากเลยวันนี้
ไม่แล้วที่แบบว่าอยากให้ทุกคน
มีความสุขสุดๆ
มาดูการแข่งฟุตบอลหรือว่ากิจกรรมดีๆแบบนี้เพราะว่า
ครับ
เหมือนทุกคนซื้อเสื้อแล้วได้เอาเงินของตัวเอง200 บาทได้ทำบุญด้วยแล้วได้มาเจอกันได้มารวมกันมันเหมือนเป็นกำลังใจให้เราแบบทุกๆคนได้ทำความดีกันต่อไปอะไรเงี้ยนี่คือสิ่งที่ผมอยากให้มันเกิดขึ้น
ครับผมแล้ววันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะฮะ ก่อนหน้าจะออกมานะครับผมได้คุยกับคุณโป๊ว่าเป็นไงทำโครงการนี้ เหนื่อยไหมมีปัญหาหรือว่าติดอะไรตรงไหนยังไงบ้างนะครับระหว่างทางนะครับลุยอะไรกันมาเยอะหลายอย่างแต่คุณโป๊ได้พูดคำหนึ่งไว้ก่อนกับผมว่า ออกมาเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ที่ผ่านมาทั้งหมดจากการเตรียมงานเนี่ย จะหายเหนื่อยไหม
คือเมื่อเช้านี้เห็นใน IG ในโซเชียลครับว่าคนมารอแต่เช้าแล้วก็ ต่อแถวกันแล้วพอวันนี้เราเดินออกมาแล้วเห็นคน เต็มสนาม 3,000 4,000 คนเนี่ยผม หายเหนื่อย ผมหายเหนื่อยแล้วก็ ผมเชื่อว่าทีมงานแล้วก็เพื่อนๆทุกคนที่เขาทำงานนี้มาหายเหนื่อยกันทุกคนแน่ครับผมขอบคุณจริงๆครับ
ครับผมนะฮะหนึ่งคำพูดตอนนี้ขอบคุณทุกคนมากๆครับ
ให้เพื่อนๆ
ก็อย่าง
นี่ตอบรับคนแรกเลยอ่ะหลุยอ่ะ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ อันนี้เราก็ช่วยกันไหว้กันทุกคนนะครับ ก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับที่มาจากกรุงเทพด้วยนะครับแฟนๆทุกคนนะฮะและแฟนๆที่นี่ทุกคน วันนี้เป็นวันที่ดีครับ แล้วเราก็จะก่อการดีไปเรื่อยๆใช่ไหมครับผม เราจะทำเรื่อยๆนะครับ ก็ขอบคุณมากครับสำหรับ support ครับ
ครับผม
โอเคครับโอเค
ก็
ขอบคุณครับ ครับก็วันนี้ ดีใจมากนะฮะดีใจที่ทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ วันนี้ก็ ออกมาเห็นแล้วก็ดีใจแทนนะดีใจแทนผู้ที่อยู่เบื้องหลังทุกคนนะครับผมก็ วันนี้ยังไงก็สนุกกันให้เต็มที่แล้วกันนะครับผมขอบคุณครับ
เยี่ยม
ขอบคุณทุกคนนะฮะ จริงๆผมดีใจมากเลยนะครับที่พี่โป๊ปชวนมาเป็นส่วนหนึ่ง ในการกุศลที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้นะฮะแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับที่ช่วยกันทำบุญนะฮะผมรู้สึกแบบ เอาจริงๆผมปลื้มใจมากแล้วก็ในช่วงปลายปีด้วยนะเป็นการทำบุญร่วมกันครั้งยิ่งใหญ่ นะครับแล้วก็หวังว่าเดี๋ยวครั้งหน้ามีแล้วเราจะร่วมกันทำบุญอีกนะครับ
สุดยอดครับครับ เอาละฮะ เอาเลยเลย
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับก็ จริงๆผมกับพี่ผมมาเคยคุยกับพี่โป๊ปเรื่องนี้ไว้นานมากแล้วก่อนที่เขาจะคิดโปรเจกต์นี้แล้วก็รู้ว่ามันเป็นความตั้งใจของเขาที่เขาเคยอยากที่จะแบบเหมือนเอาฟุตบอลมาช่วยเด็กๆ หรือว่ามาทำกิจกรรมอะไรแบบนี้มาหลายปีแล้ว แล้วก็วันนี้ก็มาถึงจริง ๆ ก็ขอแสดงความยินดีกับพี่โป๊ปด้วย รู้ว่าการจัดงานแบบนี้มันต้องใช้แรงใจแล้วก็แรงกายเยอะมาก ก็วันนี้ก็มาถึงแล้วก็ยินดีกับพี่โป๊ปด้วยครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่มามีส่วนร่วมในวันนี้คิดว่ามันทุกคนก็ได้มาสร้าง Impact ด้วยกัน มันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะเอาคน 4,000 คนจากกรุงเทพมาอยู่ที่ประจวบใช่ไหมครับ เดินทางกันมาไกล แล้วก็บางคนก็มาตั้งแต่เช้าก็ขอบคุณทุกคนที่ มีส่วนร่วมในครั้งนี้ด้วยครับผม
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ
ครับเพราะว่าเนื้อหาสาระที่ท่านพูด มีใจความสำคัญอย่างยิ่ง และผมบอกได้เลยว่าบุคคลท่านนี้นะครับ มาพร้อมจิตใจที่หล่อมากนะครับ พร้อมกับหุ่นที่เท่มากนะครับ คุณก๊อตครับเชิญครับผม
ไม่ใช่ ข้างๆ
คุณก๊อตจิรายุเชิญครับ
พี่
สวัสดีทุก
ปูเราใหญ่นะปูเราใหญ่เลยนะคนเนี้ย
ก็ ตอนแรกที่พี่โป๊ปนัดไปโทรไปตั้งแต่ตอนมกรา แล้วก็บอกว่าเอ้ยก๊อตพี่มีงานบุญว่ะ เมื่อไหร่พี่ก็ประมาณธันวา ผมก็คิดแล้วเอ้ยถ้าตอบว่าไม่ว่างเขาก็ต้องรู้แน่ๆว่าโกหกอะไรเงี้ย เราก็เลยต้องตอบตกลงทันที <laughs> ครับดีใจมากนะครับที่ได้มายืนอยู่ตรงนี้แล้วก็
คนครับ หลายชาติอ๋อของคนไทยก่อนก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาร่วมโครงการนี้นะครับผมขอบคุณมากครับ
ครับก็มีแฟนคลับชาวจีนมา ด้วยใช่ไหม จีนเนี่ย จีนใครจะพูด
ภาษา ถามว่า
ครับ ก็ ใครจะพูด
เอาเหรอไว้เหนียว
เชี่ยเชี่ยต้าเชี่ย
เฮ้ย
鼓励我们
เฮ้ย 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 เดี๋ยว
ถูกเปล่าถูกเปล่าชาวจีนอยู่ไหนแฟนคลับจีนอยู่ไหน
แปลว่าอะไร ดูฝั่งนู้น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 
ฝั่งนี้
ถูกไหมถูกไหม
Chinese flag is correct? Correct. ถูกต้องไหม โอเค แปลว่าถูกต้อง ภาษาต่อไปนอกประเทศ
ภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษนี่หลุยส์สกอตนี่หลุยส์สกอตภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษ
People are here from the international scene. We would like to thank you for being here. Thank you to the fans from Bangkok, from ประจวบคีรีขันธ์ด้วยนะ
โอ้โห
ก็ today is a great day. Thank you for being here.
โอเค ญี่ปุ่น ありがとうございます
ดูไม่ญี่ปุ่นเลยอะ
เหลืออีกชาติ
มีไหมมีไหม
เมียนมาเมียนมา
เมียนมาเมียนมาต้องใครไม่ได้ใคร
เมียนมาครับ
น่าจะมีคิงนั่นแหละ คิง
เออ พิโลบานอ
อะไรวะอันนี้จริง
แต่ว่าขอบคุณมากขอบคุณมาก
โอเค
อ๋อจริงปะเนี่ย
โอ้ย
โอ้เอาหมูภาษาพม่าให้เราซะแล้ว
โอเคแล้วครบแล้วครบแล้วน่าจะครบทุกชาติแล้ว
ครบนะครับประมาณนี้เลยครับ
เราให้นักฟุตบอลของเราแต่ละคนนะคะได้ไปเปลี่ยนชุดกันก่อน แล้วเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะจะมาอุ่นเครื่องด้านข้างสนามนี่แหละพูดเลยว่า